นะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้องชายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องชายเล็ก น้องชายสั้น หรือว่านกเขาไม่ขันนะคะ หรือว่าจะเป็นการที่เอากันแล้วเสร็จไว้นะคะทำให้ผู้หญิงนี่แบบอารมณ์เสียเลยทีเดียวนะคะ หมดปัญหาเหล่านั้นนะคะ ต้องผลิตภัณฑ์ BLX เลยค่ะ เม็ดเดียวรู้เรื่องนะคะทุกคน เพราะว่าตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้น้องชายของเรานะคะ ใหญ่ยาวอึดทนนานนะคะทำให้ มันทำให้นานนะคะทำให้ผู้หญิงเร้าใจนะคะ และอีกอย่างนะคะ ใครที่นกเขาไม่ขันนะคะ แล้วก็อายนะคะที่ตัวเองเล็กนะคะ เอาตัวนี้ไปทานเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร BLX นะคะ รับรองว่าคุณ จะได้หาใหม่แน่นอนนะคะทุกคน รับประทานเขาวันละ 1 เม็ด1 ครั้งหลังอาหารนะคะ ตัวนี้นะคะปลอดภัยมีอย.นะคะ ทุกคนค่ะ ผู้หญิงคนไหนนะคะ ที่แฟนมีปัญหาเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ BLX นะคะ เพราะว่าแฟนมูลกินอยู่ทุกวันนี้คือแบบเล้าใจมากค่ะทุกคนคือแนะนำจริง ๆนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้คือได้ผลจริงๆค่ะ เห็นผลจริง ๆนะคะ 10 เต็ม 10 ไม่หักเลยนะคะ